สวัสดีครับ สารพัดเครื่อง Music ครับ อันนี้ อยู่ที่ตำบลบัวขาวครับ อำเภอ กุฉินารายณ์ กุฉินารายณ์ครับ จังหวัด ข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์นะครับ รวมพระทั้งหมดนะครับ สิบห้านะ สิบห้ารูปนะฮะเดนหนึ่งพระ สิบสี่รวมทั้งหลวงตาบุญชื่นนะครับ เข้าเขต จังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่ในตำบล บัวขาวครับ
น้ำบานได้เลยโยมแม่พนมมือไหว้พระนะ
ไปนะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ ทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงหมดทุกข์หมดโศกนะโยมนะ